อาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับเรื่องคลินิกโรคตับนะคะก็ได้มีโอกาสให้บริการนะคะทั้งคนไข้คนไทยแล้วก็คนไข้ต่างชาติ เวลาเราพูดถึงว่าคนไข้มาพบแพทย์ด้วยเรื่องตับ ส่วนมากเราก็จะคิดถึงว่ามีปัญหาเรื่องตับอักเสบเฉียบพลัน มีปัญหาเรื่องตับอักเสบมานานแล้ว 6 เดือนเรื้อรังนะคะหรือแม้แต่เป็นคนไข้ที่มีก้อนในตับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไม่ใช่มะเร็งนะคะ มีภาวะน้ำในท้องนะคะมีไขมันพอกตับซึ่งก็เป็นที่ฮิตตอนนี้นะคะแล้วก็โรคพวกท่อน้ำดีอักเสบมีการอุดตันแล้วในที่สุดก็ลงเอยที่ตับแข็งนะคะอย่างที่บำรุงราษฎร์เนี่ยก็จะดูแลคนไข้ทั้งกลุ่มนี้ทั้งคนไข้ไทยแล้วก็คนไข้ที่มาจากต่างชาตินะคะ ยกตัวอย่างนะคะคนไข้ตับอักเสบเฉียบพลันนะคะเราก็มักจะลงเอยด้วยเป็นไวรัสหรือเปล่า A B C E นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงชีวิตหมอโรคตับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะคะกว่าจะวินิจฉัยคนไข้หนึ่งคนได้ว่าเป็นโรคตับอักเสบจากอะไร ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเนี่ยบางครั้งมันจะต้องลงเอยด้วยการไล่หาเชื้ออีก30เชื้อ แล้วก็ต้องไปเจอว่าคนไข้คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นไวรัสตับอักเสบจากเรื่องของไวรัสเริมแล้วก็ให้การรักษาได้นะคะเพราะฉะนั้นที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเรามีเทคโนโลยีมีแลบที่จะช่วยให้เราทำการวินิจฉัยคนไข้ได้ในเรื่องที่ไม่ง่ายนักนะคะมากไปกว่านั้นคนไข้หนึ่งคนก็จะต้องได้รับการตรวจชิ้นเนื้อตับรวมทั้งมีการเช็คเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยนะคะอย่างเวลาที่เรารู้ว่าคนไข้เป็นโรคตับเนี่ย บางครั้งบางที่อาจจะไม่ได้เช็คเรื่องกรรมพันธุ์ว่าคนไข้มีโรคทางกรรมพันธุ์หรือเปล่าบางทีมีโรคทางกรรมพันธุ์เรื่องทองแดงสะสมในตับถ้าเราไม่ทราบตั้งแต่ต้นๆคนไข้ก็อาจจะลงเอยด้วยการเป็นตับแข็งแล้วก็ต้องพากันไปเปลี่ยนตับทีหลังนะคะ นั้นคนไข้คนนี้นะคะคนที่หนึ่งตับอักเสบไม่ได้เป็นเรื่องที่หาสาเหตุได้ง่ายนักนะคะในที่สุดของเราก็หาได้แล้วก็ทำการรักษาได้ตรงโรค และมีการทำการตรวจทางด้านพันธุกรรมเรื่องของโรคตับด้วย อันที่สองนะคะคนไข้ที่ตับอักเสบเรื้อรังนะคะคนไข้ที่ตับอักเสบเรื้อรังคนไข้ทั่วไปอาจจะคิดว่าเป็น B เป็น C เป็นโรคที่มีภาวะภูมิต้านทานทำลายตับตัวเองแล้วกันนะคะแต่จริงๆแล้วคนไข้รายนี้เนี่ยไม่ได้จบแบบนั้นนะคะจบแบบว่ามีท่อเลือดไปเลี้ยงตับอุดตันนะคะเวลาที่มีท่อเลือดไปเลี้ยงตับอุดตันการรักษาคือให้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะแล้วก็ต้องไปหาว่าทำไมถึงมีภาวะเลือดแข็งตัวมากกว่าปกตินะคะคนไข้คนที่สองคือมีภาวะตับอักเสบเรื้อรังนะคะโดยวิวัฒนาการของบำรุงราษฎร์ที่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นภาวะของโรคหลอดเลือดอุดตันนะคะในที่สุดก็หายได้ อันนี้ก็คือวิธีการที่จะดูเรื่องของ ภาวะทางเดินเลือดนะคะที่ไปเลี้ยงตับอุดตันนะคะ
เยอะ แบบเนี้ยเจ็บเจ็บ
เรียกว่าทำด็อปเปลอร์อัลตราซาวด์นะคะ ในที่สุดก็รักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือดไม่ได้รักษาด้วยยา
นี่ไม่เจ็บแต่มันไม่ได้ สองข้างหรือข้างเดียว
สำหรับโรคไวรัส B หรือ C
มันเจ็บตรงนี้
อันนี้คนที่3นะคะ อันนี้เพื่อนสามีนะคะ
สองข้างหรือข้างเดียว สอง
เรียกกันมาตรวจร่างกายนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ซึ่งมันไม่น่าเป็น
เสร็จแล้วเจอเป็นจุดที่ตับ 1.7 เซน อันนี้เราก็เอาไปทำทั้ง
นี่อัดไว้เหรอ
CT scan MRI ด้วยประสบการณ์ของแพทย์ แล้วก็แพทย์ระบบทางด้านวินิจฉัยด้วยนะคะ เราไม่รออีก 6 เดือนที่มาดูอีกทีหนึ่งว่าจุดนี้โตขึ้นหรือเปล่านะคะ เราไม่แม้แต่จะทำการเอาชิ้นเนื้อมาตรวจนะคะ เพราะเรามั่นใจว่าอันนี้มันผิดปกติแน่นอน แต่ว่าผิดปกติแบบว่าไม่ใช่มะเร็งตับ ค่ามะเร็งก็ไม่ขึ้น ค่ามะเร็งใดๆก็ไม่ขึ้น มะเร็ง AFP ก็ไม่ขึ้นนะคะ พาคนไข้ไปผ่าตัดนะคะ เสร็จแล้วออกมาเป็นว่า
ก็เจอใครพี่อิ๋วเลย
ต่อมน้ำเหลืองเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ เป็นลิมโฟมา
น้อยลง
ดังนั้นคนไข้คนนี้ได้รับการ วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระดับหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็คือผ่าตัดเสร็จแล้วหายโดยที่
หรือเราอ้วนหรืออะไร
ไม่จำเป็นต้องให้ยาเคมีบำบัดอีกต่อไปจนถึง
อ้วนไม่ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังมีความสุขดีนะคะ
มันเกิดจากอะไร
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่สบายดีมารับการ
ว่าหลวมมันไม่ใช่
ตรวจสุขภาพนะคะออกมาเป็นแค่จุดในตับเล็กๆนิดเดียวเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยไม่น่า ถ้าหลวม
ถ้าวันนั้นเนี่ยวินิจฉัยผิดนะคะ
มันไม่น่าเจ็บ
ว่าให้มาอีกที 6 เดือน
แต่มันก็ไม่ได้บีบ
ลองนึกดูว่า 6 เดือนที่ผ่านไปนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันอาจจะลามไปเป็นขั้นที่ 2ขั้นที่ 3 ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะจะไปนั่งจะไปเชื่อมัน
อันต่อไปนะคะ เรื่องท้องบวม คงเคยเห็นนะคะ คนไข้ที่เป็น โรค ตับแข็งนะคะ แล้วก็ท้องบวม ก็จะทานยาขับปัสสาวะ แต่ที่โรงพยาบาลเราเนี่ยสามารถใช้ตัวเชื่อมต่อระหว่างท่อน้ำดีระหว่างตับกับระบบ ร่างกายทั้งหมดเพื่อเดรนเอาน้ำออกมาได้นะคะ ก่อนที่คนไข้จะต้องไปลงเอยด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนตับ ซึ่งของที่โรงพยาบาลเราก็มี การให้บริการเรื่องการเปลี่ยนตับด้วย มะเร็งตับเป็นมะเร็งที่ทุกคน กลัวแล้วก็เป็นมะเร็งที่มีการรักษาให้หายได้นะคะ เมื่อก่อนนี้สามารถรับการรักษาด้วยการผ่าตัด ผ่าตัดไม่ได้ก็ให้ยาเคมีบำบัดนะคะ สมัยนี้มีการเพิ่มภูมิต้านทานนะคะ คนไข้1รายมีมะเร็งตับ 7 เซนนะคะ ให้ยากระตุ้นภูมิต้านทานเรียกว่า immunotherapy สามารถลดจาก 7 เซนลงเหลือ 0.7 เซนนะคะ เพราะฉะนั้นมะเร็งตับไม่ใช่มะเร็งที่น่ากลัวอีกต่อไป ถ้าสามารถที่จะพบแพทย์แล้วก็ทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ในการวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว แล้วก็รับการรักษาที่ถูกทางนะคะ ถัดมาคือตับแข็งนะคะ ตับแข็งสมัยก่อนก็ไวรัส B ไวรัส C ตอนนี้ตับแข็งมาจากพวกไขมันพอกตับนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คนไข้อ้วนนะคะ ไม่ได้รับการรักษากับอาจารย์ทศพลนะคะ ไม่ได้รับการเย็บกระเพาะ ปล่อยให้อ้วนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเกิดพังผืดในตับ การเกิดพังผืดในตับถัดมาก็จะเป็นตับแข็งแล้วเสร็จแล้วก็จะตับวาย เพราะฉะนั้นที่บำรุงราษฎร์ก็มีการรักษาตั้งแต่คนไข้เป็นไขมันพอกตับนะคะ รวมทั้งมีการอักเสบของตับ รวมทั้งตับแข็งได้นะคะ โดยการให้ยา นั้นในเรื่องของคลินิกโรคตับเนี่ย กว่าคนไข้หนึ่งคนจะออกไปได้แบบหายดีนะคะ มีความสุขในชีวิตประจำวัน ก็ต้องมีทั้งทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ มีทั้งทีมห้องปฏิบัติการ มีทั้งทีมห้องทางด้านพันธุกรรมนะคะ ทีมทางสีวินิจฉัยรังสีรักษานะคะ ทีมพยาธิวิทยาที่เฉพาะเจาะจงสำหรับเรื่องทางเดินอาหารและตับ ทีม interventionist นะคะ แล้วก็ทีมศัลยแพทย์นะคะ เราถึงจะทำให้คนไข้หนึ่งคนจบได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ถัดไปสำหรับเรื่องของไขมันพอกตับนะคะ ขอส่งต่อในเรื่องของ ชีวโมเลกุลนะคะ จุลินทรีย์ไมโครไบโอมนะคะ ว่าเราก็มีคุณหมอกฤษที่ช่วยดูแลเรื่องของไมโครไบโอมของคนไข้ที่จะช่วยทั้งในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบเรื่องไขมันพอกตับนะคะ กับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นิพาต่อ